วันนี้ว่าจะหว่านปลูกผักขี้หูด อันนี้จะปลูกแบบลงดินแบบธรรมดาแล้วก็ไม่ต้องทำอุโมงค์ให้เขา เดี๋ยวเขาจะไปงอกอีกทีประมาณเดือน 4 เดี๋ยวจะทำแนวแถวแล้วก็จะหว่านแบบหยอดหยอดลงไป ไม่ได้หว่านแบบกระจาย ทำเป็นแถวให้เขาก่อน เมล็ดพันธุ์นี้เป็นของปีที่แล้ว พอดีหว่านไม่หมด ก็เลยไว้ในขวดโหลแก้วแบบนี้ หว่านไปปกติ ถ้ามันออกมาถี่แล้วก็ถอดออกได้ บางทีมันออกมาถี่เกินไปแล้วก็ต้นเขาไม่แข็งแรงแล้วก็ ถอนออกให้เขา แปลงนี้ หน้ากว้างประมาณ 85 เซนจะทำอยู่3แถว เดี๋ยวเขี่ยดินข้างๆกบ ประเภทผักกาดถ้าอากาศร้อนๆนะเขาจะออกเร็วงอกเร็วประมาณ 5 วัน แต่ถ้าร้อนจัดก็ 3 วัน งอกก็คือแบบว่ายังไม่มีใบอะไรเลี้ยงมานะ คำว่างอกก็คืองอกออกมาเนาะ โอเค ค่ะเดี๋ยวประมาณสัก อาทิตย์2อาทิตย์ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกที หว่านลงดินไปคราวที่แล้วประมาณวันที่16เดือน3ที่ผ่านมานะ วันนี้ก็วันที่25เดือน3อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงประมาณวันที่20ถึงวันที่25นี่อากาศข้างนอกเขาจะอุ่นนิดนึง ตอนนี้ก็เริ่มเห็นละ เห็นมาแล้ว ทางนี้ก็เหมือนกัน ทางนี้ยัง ส่วนทางนี้เห็นงอกมาแล้วส่วนทางนี้เห็นนิดนึง แล้วทางนี้ไม่มีก็ ยังไม่เยอะเท่าที่ควร ก็ใช้เวลาเกือบประมาณ10กว่าวันนะอาทิตย์กว่าๆประเภทผักกาดถ้าหว่านข้างนอกช่วงนี้ ไม่ออกเร็วเกินไปนะแต่ถ้าช่วงเดือน7เดือน8จะออกเร็ว 4-5 วันนี่ก็เห็นได้ชัด ค่ะวันนี้ดูผักขี้หูด วันนี้ก็วันที่20เดือน4เดี๋ยวต้องถอนออกแล้วแหละเพราะว่ามันต้นมันชิดกัน ให้เขาห่างๆกันนิดนึง เวลาเขาจับฝักจับลูกลูกเขาจะได้โตนิดนึง ถอนทิ้งต้นกล้าที่เราถอนทิ้งเนี่ยเราจะไปปลูกที่อื่นก็ได้นะ ไม่มีปัญหาแล้วก็รดน้ำให้เขาเดี๋ยวเขาก็ติดง่ายผักกาดประเภทผักกาด ค่ะวันนี้ช่วงบ่ายวันที่16เดือน5เดี๋ยวเรามาดูไอ้ผักขี้หูดเนาะ ตอนนี้ก็ ออกอะไรออกหมากเนาะ ไม่ใช่ออกดอกจะพูดว่าออกดอกออกหมาก ต้องรอสักหน่อย ส่วนจุดนี้มันน่าจะเก็บได้แล้วเนาะ นี่จุดนี้ นี่เก็บได้แล้ว เก็บเอาไปอ่อม ดอกเขาสวยเนาะสีสวยดี ยังไม่ออกเยอะยังเก็บไม่ได้เยอะ ต้องสัก 2-3 วันมันน่าจะเยอะนะ ได้แค่เนี้ย ผีเสื้อก็บินว่อนเลย ค่ะวันนี้เก็บหมากขี้หูด ถ้าภาษาอีสานเขาเรียกหมาก อะไรหมากผักกาดเนาะถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยหมากเขาก็เริ่มโตขึ้นแล้ว เก็บได้แล้วเนี่ย ตรงนี้โตแล้ว เก็บไปทำกับข้าวหรือต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้ ดอกเขาจะสีสวยๆเนาะ มันจะออกม่วงๆขาวๆดูดอกแล้วก็เพลินดีเหมือนกันนะ วันนี้อากาศร้อนๆว่าจะเก็บช่วงเที่ยงทีนี้มันอากาศร้อนก็เลยมาเก็บช่วงเย็นๆนี่ตอนนี้ก็ประมาณจะ 5 โมงเย็นละ เดี๋ยวหาเลือกเด็ดเอาลูกล่างๆดีกว่าหมากล่างๆถ้าบนๆก็เอาไว้ให้เขาโตก่อนเนาะ อันนี้มันจะเหมือนเล็กไป หาเก็บเอาล่างๆ ถ้าตามตลาดจะเห็นเขา ตัด ทั้งยอดเนาะ ตัดทั้งยอดออกมาเลย เก็บไปเก็บมาได้เป็นโลมั้งเนี่ย มันจะมีแบบ ฝักแบบยาวๆแล้วก็ฝักเล็กๆอ้วนๆแต่ฝักยาวนี่จะเยอะกว่า